ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาทำการปะท่อนะครับ ปะท่อหนึ่งตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นท่อ น้ำสปริงเกอร์นะครับผมที่ผมใช้อยู่ในนี่เลยในแปลงถั่วนะครับนี่ก็เป็นพวกต้นถั่วนะครับ คือท่อตัวนี้นะครับ มันโดนไอตัว เครื่องตัดหญ้าผมนะครับ เหมือนโดนแค่สะกิดปลายๆนะครับ แค่สะกิดแค่นี้นะครับ แต่ว่าท่อมันก็แตกนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้แตกเป็น รอยรูกว้างนะครับ แต่เนี้ยก็คือก็จะมีน้ำพุ่งออกเป็น เล็กๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการปะนะครับผม ทำการปะท่อนะครับ แต่ถ้าอันนี้คือว่ามันยังแตกไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ถ้าที่ว่า เหมือนตัวท่อเนี่ยที่ว่าแตกเยอะๆนะครับ อันนั้นคือแนะนำให้ใช้แบบเป็นเหมือนที่ผมถ่ายลงไปก่อนๆเนี่ยนะครับ ผมจะทำแบบเป็นการตัดท่อนะครับให้ท่อมาผ่าแล้วก็ทาด้วยกาวนะครับ มาทำการแปะนะครับ อันนั้นคือวิธีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้คือว่ามันแตกน้อยเดียวนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ให้เราทำความสะอาดบริเวณที่ตรงแตกก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวตะไบนะครับขัด นี่ครับ ถ้าใครมีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายได้นะครับ ก็คือขัดให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะเอาพวกเศษไอ้พวกอันนี้ยัดเข้าไปก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขัดไปอย่างนี้เลยขัดให้เป็นแผลเลยนะครับ เพื่อที่ท่อของเรามันจะ ง่ายต่อการติดกาวนะครับผมนี่พอขัดขัดขัดเราก็จะมีพวกเศษพวกนี้นะครับ เศษที่เราไอ้นี่เราก็แปะแปะเข้าไปเลย แปะเข้าไปเลยนะครับผม แล้วเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันนะครับ อันนี้ก็มีเป็นพวกเศษๆนะครับ เราก็อัดเข้าไปเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในการปะนะครับผม นี่นะครับ กาวร้อนเหมือนเดิมนะครับขวดเดิมด้วยยังไม่หมดเลย แล้วก็ใช้เป็นโฟมนะครับผมนี่นะครับ ใช้กาวร้อนนะครับ หยดใส่โฟมเลย นี่ครับ พอหยดใส่โฟมแล้วโฟมก็จะละลายนะครับ เนี่ยเราก็ใช้ตรงโฟมที่ละลาย แต้มเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ แต้มเข้าไปเลยนะครับ ใช้กาวร้อนหยดใส่โฟมนะครับนี่ให้โฟมละลายนะครับ ป้ายเข้าไปเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โฟมกับกาวร้อนก็จะละลายเป็นตัวน้ำเหนียวๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลากให้ทั่วเลยนะครับ นี่ครับหยดไปอีกหยดไปอีก1 2 3หยดนะครับนี่ ละลายอย่างนี้เราก็แปะเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมสำหรับการ ปะท่อนะครับ ที่ ใครกำลัง พบเจอปัญหาท่อแตกนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะครับผม ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนท่อใหม่มันก็ ไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ เปลี่ยนท่อใหม่นี่คือก็ทั้งเส้นนะครับผมมันต้องรื้อทั้งหมดทั้งเส้นเลยนะครับ แต่ถ้าเราทำการปะเนี่ยนะครับ ท่อของเราก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ และแถมตัวท่อนี่มันก็ ไม่ได้ว่า แตกหรือว่าอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับผม ทิ้งเลย ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ก็รอ ให้ตัวโฟมเนี่ยมันแห้งนะครับ แล้วพอแห้งเราก็ใช้อันนี้ขัดอีกทีหนึ่งหรือจะ ไม่ขัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้แห้งแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมแค่นี้นะครับผมนี่เราก็ปล่อยไว้สำหรับให้ตัวกาวเนี่ยมันแห้งนะครับผมนี่ กาวแห้งแล้วเราก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่ตัวกาวกับตัวโฟมนี่คือย่อยสลาย แข็งเป็นนี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยก็ปิดตัวรอยรั่วของเราหมดเลยนะครับ แค่นี้ก็อยู่นะครับผมนี่แค่นี้ก็อยู่นะครับ ซึ่งตัวโฟมกับกาวร้อนนี่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ปะท่อได้นะครับผม ก็วันนี้ก็พามารับชมนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งวิธีนะครับผม แต่อันนี้ต้องเป็นการที่ว่าท่อแตกน้อยๆนะครับ แต่ถ้าแตกที่ใหญ่ๆ ก็ต้องใช้แบบเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้ผ่าท่อแล้วก็ทากาวเอามาครอบแปะแบบนั้นนะครับ คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ แต่ถ้าอันนี้คือ แตกแค่นี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้โฟมกับกาวร้อนละลาย แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าอยู่นะครับ แล้วก็เปิดน้ำใช้งานได้เลยนะครับผม